โอ้นักท่องเที่ยวแห่เช่าบูชาวัตถุมงคลที่วัดไตรมิตรเยอะมากเลยนะครับทุกคน นี่ครับ ทั้งฝรั่ง ทั้งชาวเอเชียนะครับ แห่เช่าวัตถุมงคลที่วัดไตรมิตรนะครับ หลวงพ่อทองคำ
And right down. And then walk one round.
นี่บรรยากาศเกือบจะ5 โมงแล้วนะทุกคน4 โมงกว่าๆนักท่องเที่ยวก็มาไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ
There will be the queue station beside.
นี่ก็เป็นพระมหามณฑป พระพุทธมหา สุวรรณปฏิมากรนะครับ หรือหลวงพ่อทองคำนะครับ วัดไตรมิตรนะทุกคน ซึ่ง นักท่องเที่ยว มาไม่ได้ขาดเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอก นี่ก็จะ5 โมงแล้วนะครับ นี่คือล่าสุดเลยนะครับ วันนี้วันที่2นะครับ มีนาคม 2567 นะทุกคน
How about it? I will help you to take off your shoes. It's on
ทุกคนดูแค่รองเท้าครับ เสียดายนะครับ ด้านบนนะครับ เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับทุกคน ด้านบนก็จะเป็น หลวงพ่อทองคำนะครับ พระทองคำแท้ๆนะครับ ที่นักท่องเที่ยวกำลังเข้าชมนะทุกคน เห็นไหม เยอะมาก โอ้ทุกคน พ่อทองคำแท้ๆเลยนะครับ โอ้หลวงพ่อทองคำนะครับ นี่ครับ 7,500 แล้วก็ 12,000 นะครับ 16,000 แล้วก็ 7,500 6,500 นะครับ มีหลายขนาดนะครับ มีหลายขนาดหลายเนื้อนะครับ โอ้สวยมากนะครับ หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรนะครับ นี่ครับ 1,700 เฮ้ย 7,500 7,500 นะครับ แล้วก็ 6,500 นะครับองค์นั้น ที่มีฐานสีดำๆนะครับ ด้านบนนั้นก็ 17,000 แล้วก็ 16,000 12,000 นะครับ ฐานสีดำ ด้านบนนั้น 20,000 นะครับ แล้วก็ 17,000 นะครับ โอ้นักท่องเที่ยวเขาก็ แห่เช่าบูชาวัตถุมงคลที่ วัดหลวงพ่อทองคำนะครับ หรือว่าวัดไตรมิตรนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวแห่ เช่าบูชาวัตถุมงคลเต็มเลยนะครับ ก็เป็นที่สนอกสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับวัตถุมงคลของ ทางวัดไตรมิตรนะครับหลวงพ่อทองคำนะครับทุกคนโอ้เยอะมากนะครับ โอ้นับวันก็ยิ่งเยอะนะทุกคน ยิ่ง ตกเย็นมาก็ยิ่งมาเยอะนะครับทุกคน เขาก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ นี่ใกล้จะ5 โมงแล้วนะครับ พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรนะครับ หรือที่เรารู้จักก็คือหลวงพ่อทองคำนะครับทุกคน ซึ่งนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยี่ยมชมไม่ได้ขาดสายนะครับ นักท่องเที่ยวต้องเสียค่าเข้าชมนะครับสำหรับเราคนไทยมาได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมแต่งตัวให้สุภาพด้วยนะครับ ของที่ระลึกต่างๆนะครับ ก็ขายดิบขายดีนะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ ชาวต่างชาติเขาก็ชอบนะทุกคน ก็อาจจะมองเป็นของที่ระลึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณพระแก้วมรกตนี่ครับนี่ครับลูกประคำนี่ชาวจีนจะชอบนะครับลูกประคำนี่ครับข้อมืออย่างนี้เขาจะชอบ
มันต้องแกว่งนะนี่ประตูมันต้องเป็นแบบมีลมพัดแล้วมันดังเอง
นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ซื้อเป็นที่ระลึกนะครับ นี่เป็นรูปช้าง รูปช้างก็เป็นสัญลักษณ์ของไทยนะครับดูทุกคน ยิ่งตกเย็นยิ่งมาเยอะเลยนะครับ นักท่องเที่ยวบางคนเขาไม่ชอบเดินขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นคนแก่สูงอายุนะครับ ก็จะมีลิฟต์ให้เราขึ้นนะครับนี่ขึ้นไปด้านบนนะครับ มีลิฟต์ด้านนั้นนะครับ นี่ครับด้านนี้เขาก็จะมาซื้อตั๋วเข้าชมนะครับ เด็ก100ผู้ใหญ่200นะครับ น่าจะใช่นะครับที่วัดก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับ นี่ด้านนี้นะครับ บางคนมาวัดไตรมิตรก็ไม่รู้นะครับ เดินเข้ามาหน่อยนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า 200 ปีนะครับ พระบุรพาจารย์ผู้มีคุณอันประเสริฐนะครับ แล้วก็สักการะบูชาพระราหูนะครับทุกคน นี่ครับตรงนี้ก็เป็นวัตถุมงคลของวัดนะครับ นักท่องเที่ยวก็ เช่าบูชานะครับ เป็นพระกริ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงของวัดไตรมิตรนะครับ ส่วนมากคนที่เช่าบูชา แบบ เช่าไป กราบบูชาจริงๆนับถือจริงๆก็น่าจะเป็นชาวเอเชียนะครับ ส่วนฝรั่งเขาก็จะ ซื้อไปเหมือนเป็นของที่ระลึกนะครับ นี่ครับอีกด้านหนึ่งก็ เป็นร้าน ขายพวก กางเกงช้างนะครับก็ขายดีมากนะครับเป็นที่สนอกสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับดู นี่ครับ เขาก็ขายไม่แพงนะครับนี่ มี100มี120นี่ครับ แล้วก็มี170โอ้นักท่องเที่ยวก็ชอบจริงๆนะครับ ตัวละ100ก็มีทุกคน นี่ครับ เป็นของที่ระลึกต่างๆนะครับ เป็นรูปก็มีนะครับเป็นรูปภาพ เป็นกระเป๋าอย่างนี้ นี่ครับทุกคน รถที่มาลงนะครับ จอดรับนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะมากนะครับ ด้านนี้ก็เป็นถนนเยาวราชนะทุกคนนี่ วัดไตรมิตรก็อยู่ตรงนี้นะครับ วัดไตรมิตรหลวงพ่อทองคำนะครับ นี่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ6รอบพระชนมพรรษานะครับ โน่นรถนักท่องเที่ยว มาเป็นทัวร์เลยนะทุกคนนี่ใช่หมดเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นักท่องเที่ยว ต่างชาตินะครับ ที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะครับ พวกเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ เพราะว่าที่นี่คือประเทศไทยนะครับ